สวัสดีค่ะ คุณแม่ขาคุณแม่ขาชาแนลนะคะเพื่อนๆยังคงอยู่กับแม่นุชและก็เรื่องของสาหร่ายทะเลนอร์เวย์ค่ะ ก็ต่อเนื่องมาจากหลายๆคลิปนะคะ ที่แม่นุชพาเพื่อนๆลงทะเลไปเก็บสาหร่ายสดๆมานะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปสรุปนะคะ เดี๋ยวเพื่อนๆจะเบื่อกันจะได้เปลี่ยนไปทำเรื่องอื่นๆบ้างนะคะ จะมาสรุปให้ฟังว่ามีตัวไหนบ้างที่แม่นุชเก็บมานะคะ มีด้วยกันทั้งหมด สาม ตัวค่ะ ภาษานอร์เวย์นะคะ สาหร่ายทะเลเรียกว่า Tang og tare หรือว่า Sjøgress หรือว่าหญ้าทะเลนะคะ ภาษาอังกฤษเรียกว่า Seaweed หรือก็อาจจะมีชื่อที่เฉพาะเจาะจงลงไปเอ่อลงไปเลยก็มีนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวแรกที่แม่นุชเก็บเลยก็จะเป็นคลิปแรกๆเลยนะคะ ก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ สาหร่ายทะเลสีน้ำตาลนะคะ อันนี้คือที่แม่นุชหั่นมาเรียบร้อยแล้วนะคะ หรือว่าในภาษานอร์เวย์เรียกว่า Fingertare นะคะ ด้วยลักษณะใบของเขาจะเหมือนนิ้วมือนะคะ หรือว่าในภาษาอังกฤษเรียกกันว่า Brownalgae นั่นเองสำหรับตัวนี้นะคะ นี่แม่นุชหั่นมาแล้วนะคะ ตัวนี้เหมาะกับการทำยำนะคะ อันนี้ยังสดอยู่นะคะ ถ้าแม่นุชลวกแล้วเนี่ย ก็จะเหมือนหลายๆคลิปที่แม่นุชปล่อยไปให้เพื่อนได้ดูกันนะคะ พอลวกเสร็จจากสีน้ำตาลแบบนี้นะคะ เขาจะเปลี่ยนเป็นสีเขียวค่ะ ยำแบบยำแบบทำยำญี่ปุ่นนะคะ คือว่าอร่อยมากสำหรับสาหร่ายนิ้วมือสาหร่ายสีน้ำตาล Fingertare และ Brownalgae ตัวนี้นะคะ เป็นตัวแรกๆเลย ที่แม่นุชเก็บมานะคะ หนึ่งกะละมังใหญ่ๆยังไม่ได้ลวก เดี๋ยวทำคลิปเสร็จแม่นุชก็จะไปลวกสาหร่ายนะคะ เดี๋ยวเรามายำกันค่ะ ถ้าได้มีโอกาสทำคลิปนะคะ มาต่อกันที่ตัวที่สองนะคะ ตัวที่สองคือตัวนี้นะคะ คือว่าเป็นเอ่อใบเขาจะใหญ่เลยค่ะ ใหญ่เท่าๆกับตัวแม่นุชเลย สาหร่ายทะเลชนิดนี้เรียกว่าในภาษานอร์เวย์เรียกว่า sukkertare นะคะ หรือว่าผักกาดทะเลจะมีเอ่อลักษณะคล้ายๆกับวากาเมะนะคะ อันนี้จะเหมาะกับการที่จะเอาไปตากนะคะ ก็คือเพื่อนๆย้อนไปดูคลิปได้นะคะ ที่แม่นุชเอาเขาไปตากตากข้างนอกที่ระเบียงบ้านนะคะ จะเหมาะกับการเอามาอบกรอบแล้วก็เอ่อเอามาทำซุปญี่ปุ่นค่ะ อันนี้ก็จะเป็นที่แม่นุชหั่นเป็นเส้นๆไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะมีเป็นลักษณะแบบนี้ แต่ว่ายังไม่ได้ลวกนะคะ พอลวกเขาจะเปลี่ยนจากสีน้ำตาลแบบนี้เป็นสีเขียวค่ะ บางส่วนแม่นุชก็จะอบกรอบแบบนี้ แล้วก็แบ่งไว้ทำซุปนะคะ ก็มากันที่ตัวที่สามตัวสุดท้ายแล้วนะคะ นี่เลย อันนี้คือผักกาดทะเลหรือว่าสลัดทะเลที่เห็นเป็นสีเขียวนี่คือแม่นุชยังไม่ได้ลวกนะคะ ชื่อในภาษานอร์เวย์เรียกว่า Havsalat นะคะ หรือว่าสลัดทะเลนั่นเอง ส่วนในภาษาอังกฤษนะคะ ชื่อว่า Sea lettuce นะคะ ตัวนี้สำหรับเจ้าตัวนี้ก็เหมาะสำหรับที่จะเอาไปใส่ในสลัดสลัด <laughs> เหมาะที่จะเอาไปใส่ในสลัดนะคะ หรือว่าเอาไปบดทำเอ่อพวกเครื่องเทศอะไรต่างๆนะคะแม่นุชก็เอามาสรุปให้ฟังให้เพื่อนๆได้ฟังในคลิปนี้ว่ามีสาหร่ายทะเลด้วยกัน สาม ตัว สาม ชนิดที่แม่นุชเก็บมานะคะ แล้วก็กินจริงๆนะคะ คือรสชาติดีแล้วก็อร่อยมาก ทำไมล่ะเราถึงจะปล่อยให้เขาอยู่แบบนั้นแม่นุชเอ่อแม่นุชต้องบอกก่อนนะคะว่าก่อนที่แม่นุชจะไปเก็บเอ่อสาหร่ายทะเลไปเก็บผักเก็บหญ้าจากป่าจากธรรมชาติมาเนี่ยก็คือแม่นุชจะบอกเพื่อนๆอยู่เสมอนั่นแหละว่าให้ศึกษาหาข้อมูลดีๆก่อนนะคะแม่นุชมีเพื่อนเป็นคนจีนเขาไปเจ็บเขาไปเจ็บ <laughs> เขาไปเก็บเจ้าสาหร่ายทะเลสีน้ำตาล สาหร่ายเอ่อ Fingertare แหละ อันนี้คือแม่นุชเรียนรู้มาในระดับหนึ่งแล้วนะคะ ก็บอกกันเตือนกันว่าศึกษาข้อมูลให้ดีๆก่อนก่อนที่จะไปเก็บผักป่าพืชพันธุ์อะไรต่างๆมากินนะคะเพราะว่าพืชแต่ละอย่างเขาก็จะอาจจะมีสารบางตัวอยู่ในนั้น เราต้องทำให้ถูกต้องนะคะ แล้วก็แม่นุชมีศึกษาในเอ่อเว็บไซต์ของคนนอร์เวย์เอง เขาจะมีผู้ชายที่อยู่ทางเหนือคนหนึ่งนะคะ เขาจะเก็บพวกสาหร่ายแบบนี้ เขาจะเก็บพวกของจากผักจากธรรมชาติ ดอกไม้จากธรรมชาติ สาหร่ายธรรมชาติอะไรแบบนี้แหละค่ะ เขาจะเก็บ เขาจะเก็บ <laughs> เขาจะเก็บขายนะคะ ส่งไปตามร้านอาหาร ซึ่งตรงนั้นแม่นุชก็ไปหาข้อมูลไปเรียนรู้จนแน่ใจจนชัวร์แล้ว แม่นุชถึงได้ไปเก็บมานะคะ แล้วก็ทดลองกินไปเรียบร้อยแล้ว วันนั้นก็จะมีอบสาหร่ายทะเลไป แต่ก็เผลอใส่เกลือเยอะไปนิดนึงก็เลยเค็มนะคะ แล้วก็มีเอ่อเจ้าสาหร่ายสีน้ำตาลตัวนี้ที่แม่นุชยำแล้ว แต่ว่าไม่ได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากเพื่อนๆไว้นั่นแหละค่ะ ไม่ใช่ว่าสักว่าแต่จะไปเก็บๆมาเนาะ คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่แม่นุชเอามาสรุปให้เพื่อนๆได้ฟังกันนะคะ ก็จะยังมีอีสาหร่ายอีกหลายๆตัวที่แม่นุชจะไปเก็บมาแล้วจะมาเล่าให้ฟังนะคะ แต่ว่าสำหรับสามตัวนี้แม่นุชก็จะพอจะจบไว้เท่านี้ก่อนนะคะ เพื่อนๆได้ไปย้อนย้อนดูคลิปต่างๆได้แล้ว เดี๋ยวกลัวว่าเพื่อนๆจะเบื่อกันแม่นุชก็จะเปลี่ยนไปทำคลิปอื่นๆบ้าง หรือว่าสาหร่ายตัวอื่นบ้างอะไรบ้างนะคะ สำหรับวันนี้คลิปนี้ก็ประมาณนี้แหละนะคะ เดี๋ยวแม่นุชจะไปลวกสาหร่ายค่ะ วันนั้นนั่งหั่นนานมากนะคะ ยังไงเพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ สนับสนุนทางช่องของเรา แล้วก็ไปย้อนดูคลิปที่แม่นุชทำไปได้เลยนะคะ เผื่อว่าแม่นุชก็หวังว่าคลิปที่แม่นุชทำนะคะ จะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าผิดพลาด ถ้าผิดพลาดประการใดนะคะแม่นุชก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ ฝากไว้นะคะสำหรับทางเพจคุณแม่ขาแล้วก็คุณแม่ขาชาแนลกด follow กดไลค์กดแชร์กด subscribe ค่ะ ไปเลยเด้อชีวิตเมียฝรั่งมันก็พอซ้ำนี่ละจ้า ไปละค่ะ สามีบอกว่า เวลาพูดอย่าลืมหายใจว่าสัน <laughs> แม่นุชไปละจ้าเพื่อนๆจ้าจังไหนแม่นุชก็ฝากไว้เนาะคลิปนี้ก็เว้าเป็นภาษาไทยแต่ก็มาตบท้าย สแล แซดสแล อันสอดอันภาษาบ้านเฮามาจนได้เนาะจ้าไปแล้ววันนี้บ๊ายบายค่ะบาย